ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นทีมงานของสมาคมพระกริ่งประเทศไทยดูโดยมีอาจารย์แหม่ม เป็นประธานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับอาจารย์แหม่มนะครับ ถึงความเป็นมาของการก่อตั้งสมาคมกันนะครับ
เดี๋ยวขอโทรทัศน์ทีวีด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ที่ให้เกียรติมาในงานเปิดตัวสมาคมพระกริ่งประเทศไทย วันนี้นะคะ แหม่มภูมิใจมากๆเลยที่เห็นทุกท่าน ให้ความสำคัญแล้วก็ให้เกียรติมาร่วมเป็นสมาชิก กับสมาคมพระกริ่งประเทศไทยของเรานะคะซึ่ง แหม่มพยายาม มาก ที่จะทำให้สมาคมพระกริ่งประเทศไทย ที่จัดตั้งแล้วเปิดตัวในวันนี้ ไปให้ถึง ทั่วโลกให้เขารู้จักว่าพระกริ่งของไทย สำคัญยังไง มีดียังไง และก็มีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงนะคะแล้วเป็นวันที่แหม่มรู้สึกว่า ดีใจ ที่ทุกท่านเนี่ยให้ความสำคัญ กับการที่เรามารวมกันเพื่อตั้งสมาคมแห่งนี้ขึ้นแล้วอยากให้ พระกริ่ง ประเทศไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ว่าจะเป็นพระกริ่งหรือพระเครื่องไทยนะคะแหม่มอยากผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทย ให้ต่างชาติ เขารู้จักพระของเรานะคะแล้วก็ให้รู้จักพุทธคุณ แล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวไทยทุกคนเลยนะคะแล้วก็วันนี้แหม่มมีความรู้สึกดีใจอีกสักรอบหนึ่งนะคะดีใจเยอะไปหน่อยนะ แต่ว่าก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะคะที่ พยายามช่วยเหลือผลักดันให้แหม่มมีวันนี้ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวแหม่มเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของแหม่มนะคะ แล้วแหม่มต้องการที่จะส่งต่อความรู้ความสามารถของตัวเอง ให้กับทุกท่าน แล้วก็ส่งต่อให้กับบรรดาคนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะให้มีความรู้เกี่ยวกับพระกริ่ง แล้วก็พระเครื่องอื่นๆนะคะ แล้วก็วันนี้แหม่มขอ อธิบายนะคะแล้วก็ขอ พูดถึงสิทธิประโยชน์ของเหล่าสมาชิกทุกท่านนะคะที่ได้ลงทะเบียนไว้ ก็คือท่านสมาชิกที่สมัครในวันนี้นะคะ คือค่าแรกเข้าจะมีค่าแรกเข้าอยู่ สองพัน บาท แล้วก็จะเป็นค่าสมาชิกรายปีคือ สามพัน บาทนะคะ ปีต่อไปเนี่ยค่ะ ก็ต่อสมาชิกครั้งละ สามพัน บาทนะคะ ส่วนสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ในการออกใบรับรองพระแท้นะคะ สอง ได้รับส่วนลดสำหรับการส่งพระเข้าประกวดในงานมหกรรมการประกวดพระเครื่องครั้งต่างๆนะคะ ดังนี้ส่งพระเข้าประกวดตั้งแต่ ห้า องค์ขึ้นไป ได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งพระเข้าประกวดตั้งแต่ร้อยองค์ขึ้นไปจะได้รับส่วนลดองค์ละ ห้าสิบ บาท ทุกครั้งที่นำพระมาออกใบรับรองกับทางสมาคม จะได้รับสิทธินำข้อมูลพระลงบนเว็บไซต์ของสมาคมนะคะ แล้วก็ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมของทางสมาคม เช่น การจัดนิทรรศการหรือการประมูลพระที่จะจัดขึ้นทั้งในและนอกประเทศทุกครั้งนะคะ แล้วก็ได้รับสิทธิ์ก่อนทุกครั้ง ได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีการจัดสัมมนาทั้งในสถานที่นอกสถานที่และทั้งในประเทศและนอกประเทศนะคะ สมาชิกทุกท่านอาจจะต้องทำการต่ออายุบัตรสมาชิกทุกๆหนึ่งปี หรือหลังจากที่บัตรสมาชิกหมดอายุไม่เกิน สิบสี่ วัน เพราะมิฉะนั้นจะถือว่าท่านได้สละสิทธิ์การเป็นสมาชิกไป ทุกครั้งที่จะต่อหลังจากเกินไปแล้วก็ต้องเสียค่าแรกเข้าใหม่ เป็นอีกครั้งนะคะ แล้วก็วันนี้ นำขอกล่าวเปิดงานสมาคมพระกริ่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะคะร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน แล้วก็อึ้ง <laughs> นิดนึงนะคะ สตันนิดนึง ปลื้มใจมาก ปลื้มใจแล้วก็ขอขอบคุณ ถ้าวันนี้นะคะ ไม่มีเหล่าที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ทุกท่าน ไม่มีคณะกรรมการ ท่านอุปนายก แล้วพี่ๆทุกท่านที่มาสมัครสมาชิกวันนี้ รวมทั้งลูกศิษย์ของอาจารย์แหม่มทั้งแปดรุ่นนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่มีความศรัทธา มีความเชื่อใจไว้ใจและเชื่อมั่นในความรู้ของแหม่มในครั้งนี้ แล้วแหม่มขอฝากงานประกวดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นครั้งที่สอง ครั้งก่อนแหม่มจัดร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าทวีภาวิเศษ แต่ครั้งนี้แหม่มจัดในนามของชมรมเปิดตำนานพระกริ่งปวเรศและพระเครื่องไทย ภายใต้สมาคมพระกริ่งประเทศไทยนะคะ จะมีจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มขออนุญาตโชว์ถ้วยรางวัลให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ เป็นถ้วยงานประกวดครั้งที่สองนะคะ ขออนุญาตค่ะ อันนี้จะเป็นถ้วยแก้วคริสตัลนะคะเป็นคริสตัลนะคะจะเป็นอ่าข้างบนจะเป็นตาของสมาคมก็คือสปทนะคะเป็นแก้วคริสตัลซึ่งเป็นถ้วยที่ทรงเกียรติและมีคุณค่าซึ่งงานประกวดครั้งนี้เราได้รับเกียรติจาก ท่านนายพลถึงหกท่านก็คืองานประกวดชิงถ้วยของนายพล
ไม่ตรงไว้ เออ
นำโดยท่านพลเอกพิจิตร กุลวณิชนะคะ
เออตรงตรงอย่างเงี้ย
อดีตองคมนตรีในรัชกาลที่เก้า
เออสวย
แล้วก็นายพลท่านอื่นๆก็จะมี ท่าน พลเอกจรัญ กุลวณิชพลโทคงศักดิ์รวมทรัพย์พลเอกเมตรีเตชานุบาลนะคะแล้วก็ท่านพลเอกเอี่ยมน้ำจันทร์นะคะต้องขอบคุณท่านนายพลทุกท่านที่ให้เกียรติแหม่มในครั้งนี้และก็เมตตาให้นำชื่อของท่านมาลง ในถ้วย ถ้วยรางวัลของแหม่มนะคะแล้วก็ แหม่มจะไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยแหม่มต้องขอบคุณท่านบรรลือกุลวณิชด้วยนะคะที่ได้ช่วยเหลือแหม่มทุกด้านแล้วก็ คุณภูวดลเตชะเทวัญ แล้วก็อาจารย์แหม่มก็คือคุณวุฒิเทวปฏิคมอาจารย์ปรีสามุสิกโปดกซึ่งทุกท่านมีความสำคัญกับชีวิตแหม่มแล้วมีความสำคัญกับการที่เป็นอาจารย์แหม่มจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้ววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่แหม่มดีใจซึ่งก้าวมาในจุดนี้ได้ไม่ใช่แค่แหม่มคนเดียวแต่เป็นการสนับสนุนของทุกๆท่านที่ทำให้แหม่มมีวันนี้นะคะแล้วมีข่าวดีจะมาบอกด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าหลังจากงานประกวดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมผ่านไปแล้วเป็นครั้งที่สองนะคะแหม่มจะจัดครั้งที่สามโดยราวๆเดือนตุลาคมโดยช่างเอสนะคะพี่เอสเนี่ยเป็นคนประสานงานให้ให้ไปจัดที่รัฐสภา
ใหญ่เนี่ย
จะเป็นงานใหญ่ระดับประเทศอีกงานหนึ่งนะคะขอให้ทุกท่านช่วยสนับสนุน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายต่างหาก
อาจารย์แหม่มแล้วเหล่า
มัน
สมาชิก
มันไม่ค่อยตรงว่ะ
สมาคมพระกริ่งประเทศไทยด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องให้เสร็จก่อนถ่ายทีเดียวเลย
แล้วก็เดี๋ยวแหม่มขอโชว์ถ้วยอีกถ้วยหนึ่งก็คือถ้วยนกยูง
อืม ที่นกยูง
นะคะเป็นถ้วยใหญ่ซึ่งประกวดแล้วไม่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะเป็นถ้วยที่เป็นตัวแทนของแหม่มก็คือใครเห็นถ้วยนกยูงจะต้องคิดถึงอาจารย์แหม่มแน่นอนเป็นถ้วยที่เราคิดเอง
นี่
แล้วก็ความหมายดีมาก
ถ้วย
เพราะว่าท่านพลโทคงศักดิ์เคยบอกว่า
คิดเอง ถ้วยคิดเอง
ถ้วยนกยูงมีความหมายดีเช่นพระเกจิบางท่านเนี่ยตั้งคาถามาคือคาถายุงทองใช่ไหมคะคุณอาคาถายุงทองเป็นคาถามหาเสน่ห์เป็นคาถาของความสูงศักดิ์ร่ำรวยเงินทองเรียกทรัพย์มหาอำนาจทุกอย่างจบลงที่นกยูงคำเดียวชิ้นเดียวสิ่งเดียวเสริมทรัพย์เรียกทรัพย์ทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่าน
อืม ภาษายุงทอง
ร่วมกันนะคะใครอยากได้ถ้วยนกยูงเชิญนะคะในงานประกวดทุกครั้งแหม่มจะใช้นกยูงเป็นตัวแทนของความมั่นคงความมั่งคั่งความโชคดีและเป็นตัวแทนของแหม่มด้วยนะคะเดี๋ยวเอาถ้วยนกยูงโชว์ให้ดูค่ะ ขอหนึ่งท่านนะคะ ช่วยแบบนิดนึงขอหนึ่งท่านค่ะ
คาถาวิ่งทอง เออ
พี่หนึ่ง ถือปิดทอง